ณตอนนี้ เรากำลังจะพูดเรื่องของการสืบพันธุ์แบบไม่อาศัยเพศ แปลว่าไม่ต้องมีเซลล์ไข่ ไม่ต้องมีเซลล์สเปิร์มนะคะ ก็สามารถมีลูกได้ด้วยตัวมันเอง ไปดูกันเลยค่ะ นี่เลยหัวข้อนี้นะคะ เด็กๆไฮไลท์ไว้นิดนึงค่ะคำว่า asexual reproduction คำนี้นะคะ ที่เป็นภาษาอังกฤษอย่างน้อยรู้ความหมายไว้นิดนึงค่ะคำว่า asexual คำนี้ค่ะ มีอะนำหน้าที่ไหนนะคะ มีตัว a นำหน้าที่ไหน แปลว่าไม่นั่นเอง เมื่อกี้ที่เราเรียน sexual reproduction ใช่ไหม sexual แปลว่าเกี่ยวกับเพศถูกปะแปลว่าเป็นการสืบพันธุ์แบบอาศัยเพศคำว่า reproduction แปลว่าการสืบพันธุ์เนาะ คราวนี้เราเติม a นำหน้าค่ะ เป็น asexual reproduction ก็คือการสืบพันธุ์ที่ไม่ต้องอาศัยเพศ อย่าลืมนะ ทบทวนชื่อภาษาอังกฤษด้วย วิธีแรกค่ะ ถ้าไม่อาศัยเพศจะทำยังไง วิธีแรกเขาบอกว่าก็แบ่งตัวออกเป็นสองส่วนไง แบบนี้ค่ะ ภาษาอังกฤษเรียกว่า binary fission นะคะลูก ไฮไลท์ไว้นะ นี่ไฮไลท์ไว้เลยทั้งภาษาไทยภาษาอังกฤษค่ะ binary fission ก็คือสิ่งมีชีวิตเนี่ยมันสามารถจำลองตัวเองค่ะเด็กๆ จากหนึ่งชวบกลายเป็นสองค่ะ เหมือนมีเวทมนต์นะคะแบ่งร่างกลายเป็นสองตัวได้ ถามว่าการสืบพันธุ์แบบนี้ค่ะแบบ binary fission เจอได้ในสิ่งมีชีวิตพวกไหนบ้าง หนูโน้ตไว้ข้างๆตรงนี้นะคะ โน้ตไว้ข้างๆตามนี้เลยก็คือ พบในแบคทีเรียค่ะลูก แบคทีเรียสามารถแบ่งตัวได้นะคะ หรือพบใน พารามีเซียมค่ะ ยังจำพาราพารามีเซียมได้ไหมลูก พารามีเซียมของพี่แอมเนี่ยเป็นรองเท้าแตะมีขนจำได้ไหมตัวเป็นแบนแล้วมีขนเดี๋ยวมีคลิปให้ดูค่ะ ดูน้องแบ่งตัวกัน แล้วก็มีอะไรอีกคะ เจ้าตัวนี้ที่โชว์อยู่ในหน้าจอค่ะ ตัวนี้คืออะไร ตัวนี้คือเหมือนอะไรนะสลามที่โยนแปะลงไปบนพื้น เราเรียกว่าน้องอะมีบานั่นเองค่ะอ่าโน้ตไว้นะอะมีบาพารามีเซียม แบคทีเรีย พวกนี้แบ่งตัวออกเป็นสองส่วนค่ะ ไปดูภาพกัน ในคลิปที่เด็กๆจะได้เห็นนะคะ เป็นการแบ่งตัวของแบคทีเรีย Streptococcus pneumoniae ค่ะ เด็กๆจะเห็นว่ามันค่อยๆนะ แบ่งตัวจากหนึ่งเป็นสอง สองเป็นสี่ สี่เป็นแปด แปดเป็นสิบหก แบ่งไปเรื่อยๆแบบนี้ค่ะ นี่คือสิ่งที่เกิดขึ้นเวลาที่แบคทีเรียเนี่ยมันติดนะคะ เหมือนที่เวลาเราบอกว่าเราป่วยใช่ไหมเราติดเชื้อแบคทีเรียค่ะ เวลามันติดเข้าสู่ร่างกายเราเนี่ย มันก็จะเข้าไปในร่างกายและแบ่งตัวแบบนี้ค่ะเด็กๆ นี่ก็จำนวนเพิ่มขึ้น แต่อันนี้อย่าลืมนะว่ามันไม่ได้แบ่งเร็วขนาดนี้นะ เขาเร่ง speed คลิปขึ้นไป ห้าร้อยสี่สิบ เท่าค่ะ นี่ได้แบบนี้เลยนะคะ แบ่งตัวกันยุบยับยุบยับเลย เนี่ย ถ้าเรานะคะไม่รักษาหรือว่าระบบภูมิคุ้มกันของเราไม่สามารถทำลายมันได้ทัน เราก็จะแสดงอาการป่วยค่ะเด็กๆ ตัวร้อนเป็นไข้ขึ้นมานั่นเอง โอเค เดี๋ยวมีอีกตัวหนึ่งให้ดูค่ะ ตัวนี้ค่ะคือเจ้าพารามีเซียมค่ะเด็กๆ ยังจำได้ไหมที่พี่แอมนิยามมันว่าเป็นรองเท้าแตะมีขนค่ะ แบบนี้เลยค่ะ เห็นเจ้ารองเท้าแตะมีขนสองตัวไหมคะที่กำลังแบ่งตัวอยู่ค่ะ นี่เขาเพิ่งแบ่งตัวกันเสร็จนะ แต่เขายังแยกออกจากกันไม่สมบูรณ์นะคะ เด็กๆ มาเป็นกำลังใจให้เขาด้วยค่ะว่า เขาจะสามารถแยกออกจากกันได้อย่างสมบูรณ์เมื่อไหร่ค่ะ ดูนะ มันยังมีเยื่อใยเล็กๆที่ติดอยู่ด้วยกันอยู่เลย เห็นไหมลูก ออกไปเธอหลุดออกไปจากฉันได้แล้ว เนี่ยแต่ยังหลุดไม่ได้สักที สังเกตนะพารามิเซียมเนี่ยลักษณะค่ะ เป็นตัวแบนๆเหมือนรองเท้าใช่ไหมลูก เหมือนใบไม้ก็ได้ แล้วแต่เด็กๆจะจินตนาการ หรือเหมือนอะไรนี่ไหมเมล็ดฟักทองไหมใช่ไหม แล้วก็มีขนหนูเห็นไหมไอ้ที่มันเป็นริ้วๆรอบตัวมันนะคะคือขนเล็กๆนะคะทำหน้าที่พัดโบกทำให้มันขยับนะคะทำให้มันว่ายน้ำได้ เหลือเยื่อใยอีกนิดเดียวจะหลุดออกจากกันแล้วค่ะ เนี่ยค่ะคือการแบ่งตัว การแบ่งตัวแบบนี้ค่ะเด็กๆ ลักษณะที่ได้ค่ะ มันแบ่งมาจากตัวเดิมถูกไหมเหมือนกด copy กันมา แสดงว่าพันธุกรรมของมันก็เหมือนกัน ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะ และสุดท้ายเป็นไง หลุดออกจากกันได้แล้วนั่นเองนะคะ นี่คือพารามิเซียมค่ะ วิธีต่อมาค่ะ มันเป็นวิธีที่อาศัยการแตกหน่อค่ะลูก ภาษาอังกฤษเรียกว่า budding ค่ะลูก ไฮไลท์ไว้นะ อย่าลืมนะ ชื่อภาษาอังกฤษทบทวนด้วยเนาะ แบ่งตัวเป็นสองส่วนเมื่อกี้คือ binary fission นะคะ ใครที่ไม่รู้ควรจะไปทวนเลย อันที่สองแตกหน่อค่ะเด็กๆ ภาษาอังกฤษคือ budding ถามว่า เอ๊ะ สิ่งมีชีวิตอะไรที่แตกหน่อได้ ภาพโชว์เลยค่ะตรงนี้คือตัวไฮดรานั่นเองนะ ไฮดราเนี่ยแตกหน่อได้นะลูก มันมีอะไรอีกที่แตกหน่อได้อ่ะใครรู้บ้าง เอานึกถึงพืชก็ได้ พืชอะไรแตกหน่อได้ นึกถึงหน่ออะไรคะ หน่อไม้ใช่ไหมเด็กๆบอกก็หน่อไม้ไงพี่แอม หน่อไม้เป็นหน่อของต้นอะไรจ๊ะ ห้ามตอบพี่นะว่าเป็นหน่อของต้นไม้ ไม่ใช่นะลูก หน่อไม้เป็นหน่อของต้นไผ่นั่นเองค่ะ อ่า ไผ่ก็แตกหน่อได้ กล้วยก็แตกหน่อได้นะลูก จริงๆมีอีกตัวหนึ่งที่แตกหน่อได้คือยีสต์ อันนี้อยากให้รู้จักนิดหนึ่ง ยีสต์เนี่ยก็เอามาทำขนมปังใช่ไหม พอรู้จักนะ พวกนี้สืบพันธุ์ด้วยวิธีการแตกหน่อ เดี๋ยวไปดูรูปกันค่ะ และที่เด็กๆเห็นอยู่ในหน้าจอนี้นะคะ ก็คือยีสต์นั่นเอง หน้าตาก็จะเป็นเม็ดกลมๆแบบนี้ค่ะ และที่เด็กๆเห็นอยู่นะคะ น้องกำลังแตกหน่อค่ะ พี่แอมเร่ง speed คลิปขึ้นนะคะ หนูจะเห็นว่าอุ๊ยจำนวนมันเพิ่มขึ้นเรื่อยๆ ด้วยการที่มันงอกหน่อใหม่ของมันออกมาค่ะ อาจจะเห็นได้ไม่ชัดเนาะว่า เอ๊ะ แล้วมันหน่อยังไง มันหลุดยังไง เดี๋ยวเขาจะโชว์ให้ดูค่ะ อันนี้คือยีสต์ตัวเดี่ยวๆนะ จะได้เห็นภาพ อ่ะ พี่แอมปล่อยให้มันเล่นตามปกติ หนูจะเห็นว่ามันค่อยๆงอกออกมา อ้าว แตกเหมือนเป็นหน่อออกมาเหมือนพี่แอมอะ ถ้าพี่แอมแตกหน่อได้ก็อยู่ๆจะมีแขนงอกออกมาจากตัวค่ะ เป็นหน่อ แล้วค่อยๆเจริญกลายมาเป็นตัวพี่แอม แล้วก็หลุดออกไปจากตัวแม่นะคะ ถามว่าลักษณะพันธุกรรมจะเหมือนกันไหม ก็แน่นอนต้องเหมือนกันถูกไหม ก๊อปปี้กันมาขนาดนี้ นี่คือยีสต์นะคะ เดี๋ยวอีกอันนึงจะเอาไฮดรามาให้ดูค่ะ ไฮดราเป็นตัวที่ออกข้อสอบบ่อยมาก เดี๋ยวไปดูกัน และที่เห็นอยู่นี้นะคะก็เป็นภาพจำลองนะคะเป็นโมเดลของไฮดราหนูจะเห็นว่าไฮดรากำลังงอกหน่อออกมาค่ะอย่างนี้แหละเรียกว่าการแตกหน่อนั่นเองสังเกตนะมันจะค่อยๆงอกหน่ออันใหม่ออกมาแล้วก็จะมีหนวดมีอะไรออกมารูปร่างหน้าตาเหมือนตัวแม่เพียงแต่ตัวยังเล็กอยู่ค่ะพอมันได้ลักษณะที่เหมือนกับตัวแม่ทุกประการแล้วเนี่ยมันก็จะหลุดออกจากตัวแม่ค่ะให้มันแยกไปเจริญเติบโตต่อไปนั่นเองแบบนี้นะเอางอกออกมาแบบนี้เห็นไหมนี่คือหน่อของมันแล้วนะคะนี่คือการแตกหน่อเดี๋ยวไปดูของจริงกันค่ะว่า ถ้าของจริงหน้าตามันจะเป็นยังไงแบบนี้เลยเอามาดูกันนี่นะคะที่หนูเห็นนี่คือไฮดราของจริงค่ะและน้องกำลังแตกหน่อเห็นไหมมีหน่องอกออกมาอยู่ตรงนี้แล้วก็หน่อด้านนี้กำลังจะหลุดแล้วนะเนี่ยเนี่ยเนี่ยเห็นไหมกำลังจะหลุดแล้วนะแม่ หนูโตเต็มที่แล้วค่ะปล่อยหนูไปเถอะค่ะ นะแม่ก็บอกอ่าอ่า ข้าจะปล่อยเจ้าไปแล้วนะข้าก็เห็นเจ้าได้เติบโตและมีหนวดออกมาเหมือนข้าแล้วเพราะฉะนั้นข้าก็มั่นใจแล้วว่าเจ้าน่าจะโตได้ได้ดีนะแยกออกจากข้าไป ลาก่อนนะลูกข้า ดูนะน้องจะหลุดออกจากกันแล้วนะคะนี่นี่คือการแตกหน่อนั่นเองดูภาพนี้แล้วจำเอาไว้นะลูกแตกหน่อเจอในไฮดราคือในสภาวะปกติค่ะไฮดราเขาก็จะแตกหน่อแบบนี้ค่ะ เป็นการสืบพันธุ์ด้วยวิธีหลักของเขาเลยเนาะเขาเขาไม่ต้องอาศัยเพศแต่ถามว่าไฮดราเนี่ยสืบพันธุ์แบบอาศัยเพศได้ไหมคำตอบคือได้นะลูกไฮดราสืบพันธุ์แบบอาศัยเพศได้ตัวไฮดราเองอะค่ะลูกอุ๊ยอันนี้กำลังจะหลุดแล้ว อึ๊บอ่าหลุดออกจากกันแล้วนะคะนี่หน่อหลุดไปเรียบร้อยคือตัวไฮดราเนี่ยนะลูกมีทั้งเพศผู้เพศเมียในตัวเดียวกันไฮดราถือว่าเป็นกระเทยนะเพราะมีสองเพศในตัวเดียวกันแต่อย่างที่พี่แอมบอกอะค่ะมันไม่สามารถที่จะผสมในตัวมันเองได้เนาะมันก็ต้องไปหาไฮดราอีกตัวหนึ่งที่อาจจะมีเซลล์ไข่ที่พร้อมแล้วหรือสเปิร์มที่พร้อมแล้วมาผสมกับตัวมันเนาะซึ่งการสืบพันธุ์แบบ อาศัยเพศอะค่ะสำหรับไฮดราเนี่ยจะเกิดขึ้นในภาวะที่สิ่งแวดล้อมมันผิดปกติคือปกติเขาไม่มานั่งสืบพันธุ์แบบอาศัยเพศหรอกค่ะปกติเขาแตกหน่อก็ง่ายกว่าจริงป่ะไม่ต้องหาใครเลยฉันอยู่ของฉันฉันก็ไปได้นั่นคือสภาวะปกติเนาะข้อสอบเคยถามค่ะว่าในสภาวะปกติ ไฮดราสืบพันธุ์อย่างไรอ่าบางคนก็รู้ว่าเฮ้ยไฮดรามีสองเพศเอ๊ะมันอาศัยเพศหรือเปล่าแต่เด็กๆควรรู้ไว้เลยเดี๋ยวจะพาไปโน้ตในชีตนะคะอ่ะไปโน้ตกัน อ่ะในชีตนะคะหนูเขียนไว้ตรงนี้หน่อยก็ได้ค่ะโน้ตไว้หน่อยว่า ปกตินะคะไฮดรา จะแตกหน่อค่ะโน้ตไว้อีกรอบนะปกติไฮดราจะ แตกหน่อ แต่ ถ้า สภาวะแวดล้อมไม่เหมาะสมค่ะ แต่ถ้าสภาวะแวดล้อมไม่เหมาะสม ไฮดรา จะสืบพันธุ์แบบอาศัยเพศ มันเคยออกข้อสอบค่ะ เพราะฉะนั้นพี่แอมเลยต้องเอามาเล่าให้เด็กๆฟังเนาะ สืบพันธุ์แบบอาศัยเพศ ก็เข้าตามหลักการนะคะเด็กๆที่ต้องสืบพันธุ์แบบอาศัยเพศ เพราะว่าการสืบพันธุ์แบบอาศัยเพศมันทำให้เรามีโอกาสพัฒนาสายพันธุ์ใช่ไหมเผื่อเราไปเจอลักษณะที่ดีของฝั่งตรงข้าม เราก็สามารถเอามาแล้วปรับนะคะแล้วส่งต่อไปให้ลูกหลานของเรา เราก็จะพัฒนาสายพันธุ์ให้ดีขึ้น เหมือนกับตอนนี้ค่ะ ถ้าบอกว่าสภาวะแวดล้อมมันไม่เหมาะสม เราก็ต้องการผู้ที่อยู่รอดผู้ที่แข็งแกร่งถูกไหมที่จะอยู่ต่อได้ ไฮดราก็เลยต้องหันกลับไปสืบพันธุ์แบบอาศัยเพศแทนค่ะ ตรงนี้โน้ตไว้นะอ่ะถ้าใครจดยังไม่เสร็จพอสคือ <coughs> ขออภัยพอสคลิปเอาไว้นะคะ เพราะว่าพี่แอมจะเปลี่ยนหน้าต่อไปแล้วนะ ไปหน้าที่ สิบเอ็ด ต่อค่ะ วิธีที่สามเราเรียกว่าการงอกใหม่ค่ะลูก หรือภาษาอังกฤษก็คือ regeneration re แปลว่า again ถูกไหมลูกคำว่า re เนี่ย re คำนี้แปลว่า again again แปลว่าทำอีกครั้งหนึ่งถูกป่ะ generate แปลว่าการสร้าง เพราะฉะนั้น regenerate อันนี้นะแปลว่าการสร้าง เพราะฉะนั้น regenerate ก็แปลว่าสร้างขึ้นมาใหม่อีกครั้งหนึ่ง เจอในไหนบ้าง เจอในพลานาเรียค่ะ เขียนไว้ตรงนี้ดีกว่า ใต้ภาพเลย นี่คือพลานาเรียยังจำหน้าน้องได้ใช่ไหมลักษณะเหมือนลูกศร ถูกว่ามีตาด้วยนะ แต่จริงๆมันเป็นเซลล์ประสาทค่ะ เอาไว้รับแสงเนาะ พลานาเรีย แล้วก็มี ดาวทะเล นี่นะ ดาวทะเลค่ะ พวกนี้ค่ะ มันเป็นสิ่งมีชีวิตที่แบบอมตะมาก จะฟันมันยังไงนะคะ ฟันแบบนี้โป๊ะโป๊ะ ไม่ตาย เพราะว่ามันสามารถงอกใหม่ขึ้นมาได้ค่ะ หนูฟันหัวมันเดี๋ยวมันก็สร้างหางขึ้นมาแทน หนูฟันหางมันเดี๋ยวมันก็งอกหัวขึ้นมาแทนได้ค่ะ หรืออย่างดาวทะเลค่ะ หนูตัดมันแฉกหนึ่งใช่ไหม อย่างเงี้ยหั่น หั่นเลยนะ เอามีดหั่นโชะแยกเป็นสองแฉกแบบนี้ เดี๋ยวทิ้งเวลาไปสักพักหนึ่งค่ะ เดี๋ยวมันงอกส่วนใหม่ขึ้นมาทดแทน กลายเป็นว่าเอ้า เราได้ดาวทะเลสองตัวซะงั้นน่ะ เออ ยิ่งตัดยิ่งแบบเพิ่ม เคยมีเด็กถามพี่แอมว่าพี่แอมพี่แอมพานาเรียแล้วถ้าเราสับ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 เป็นหมูปลาช่ออย่างเงี้ยค่ะ หมูสับเลย มันตายไหม พี่พี่ว่าถ้าหนูสับมันเละขนาดนั้นอ่ะ มันก็น่าจะตายลูก คือความสามารถในการเยียวยาหรือสร้างเซลล์ใหม่ของมันอ่ะ เพื่อให้กำเนิดขึ้นมาเป็นชีวิตใหม่ พี่ว่ามันก็น่าจะมี limit ของมันอ่ะ หนูสับมันซะเละขนาดนั้น มันก็อาจจะตายได้เนาะ เดี๋ยวเราไปดูคลิปกันค่ะ ในคลิปนี้นะคะ เดี๋ยวจะเอาการตัดพานาเรียมาให้เด็กๆดูว่า เมื่อเราตัดมันออกเป็นสองส่วนแล้ว มันจะงอกใหม่ได้จริงหรือไม่ อ่ะ มาดูกันวันแรกนะคะ amputation ก็คือการตัดนั่นเอง เดี๋ยวเด็กๆจะเห็นค่ะ เขาลงมีดชวบเข้าไปอย่างนี้ อ่า ตอนนี้เราแยกพานาเรียออกเป็นสองส่วนนะคะ เป็นส่วนหัว เห็นหัวไหม ซ้ายอัน อัน อันด้านซ้ายนะ ซ้ายมือนะ คือหัว และอันด้านหางค่ะ ตอนนี้หางก็ว่ายน้ำแบบสเปะสปะ เออ เออ มองไม่เห็น เพราะว่าไม่มีตัวรับความรู้สึกแล้วเนาะ ไอเซลล์ประสาทรับแสงมันหายไป มาดูฝั่งหางกันก่อนค่ะนี่คือวันแรกของการตัดหางนะคะหนูก็จะเห็นลักษณะของมันก็คือไม่มีหัวถูกป่ะอ่ะพี่แอมจะเร่งคลิปเร็วขึ้นนิดนึงนะ นี่หนึ่งวันผ่านไป สองวันผ่านไปเริ่มเห็นตุ่มใสๆตรงนี้ไหมลูกอ่ะแปลว่ามันกำลังสร้างส่วนที่เคยเป็นหัวเนี่ยขึ้นมาทดแทนอยู่ ไม่ตายนะเห็นว่า ตัดแล้วไม่ตายเด้อนี่นี่งอกวันที่สามเป็นแบบนี้นะคะพาร์ทหางเป็นแบบนี้มันกำลังงอกหัวขึ้นมาแล้วค่ะ วันที่สี่ค่ะ ปึ๊บไปถึงเริ่มเริ่มมีน้องตาสองอันแล้วนะเห็นไหมเป็นหัวแล้วนะ วันที่ห้าค่ะเป็นไงคะนี่ เขาบอกว่าหัวเนี่ยเริ่มสร้างแล้วเสร็จนะคะหลังจากวันที่สี่เห็นไหมมีความเป็นหัวของพานาเรียอย่างสมบูรณ์และอย่าลืมนะพานาเรียเป็นสัตว์ไม่มีกระดูกสันหลังที่เป็นหนอนตัวแบนดูจากลักษณะมันนะเห็นป่ะตัวแบนๆค่ะวันที่ห้าก็เหมือนจะได้เป็นพานาเรียแล้วเนาะนี่แบบนี้ ปึ๊บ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  เรามาดูฝั่ง อันนี้กันบ้างค่ะเดี๋ยวนะอันนี้กี่วันละอ๋อยังอยู่ฝั่งหางอยู่นะอ่ะยังอยู่ฝั่งหางอยู่มาดูฝั่งหัวบ้างค่ะนี่หลังจากโดนตัดอุ้ยตายแล้วหางกุดแต่ยังมีหัวอยู่ทำยังไงดีก็งอกหางออกมาสิ นี่นะ กระดึบกระดึบกระดึบ นี่เราก็งอกหางออกมาเรื่อยๆแบบนี้นะคะเป็นแบบนี้เลยวันที่สองผ่านไปนะก็เริ่มมีตุ่มใสๆออกมาเห็นไหมคะนั่นก็คือส่วนที่เป็นหางที่งอกออกมาชดเชยค่ะ แบบนี้อุ๊ยอุ๊ยเห็นไหมเห็นหางมันไหม นี่ แบบนี้เลย แล้วก็วันที่สี่ค่ะ ก็เริ่มเป็นหางใสๆตรงนี้เห็นแล้วนะ ก็ถามว่ามันสมบูรณ์แบบยังก็ยังเนาะ มันควรจะยาวกว่านี้หน่อยนึงเฮ้ยวันที่ห้าเริ่มโอเคไหมเออเริ่มเริ่มแล้วเป็นพานาเรียที่สมบูรณ์แบบค่ะ นี่ ประมาณนี้นะคะปึ๊บปึ๊บนี่คือส่วนหัวนะคะ เพราะฉะนั้นเมื่อเวลาผ่านไปค่ะหนูก็จะเห็นว่าเป็นไงลูกพานาเรียสองตัวก็ได้ถือกำเนิดเกิดขึ้นแล้วค่ะนี่ผ่านไปเจ็ดวันนะลูกเจ็ดวันผ่านไปเราได้พานาเรียออกมานั่นเองแน่ เป็นไงล่ะวิธีนี้สุดยอดไปเลยใช่ไหมล่ะฆ่ายังไงก็ไม่ตายจะหั่นฆ่าไปสองชิ้นฆ่าก็ได้ตัวใหม่ออกมาสองตัวมีคำถามค่ะถามเด็กๆว่าถามเด็กๆว่านะอ่ะขอหยุดคลิปไปก่อนลองคิดตามถามว่าการที่เราตัดหางจิ้งจกค่ะแล้วจิ้งจกมันงอกหางออกมาใหม่ได้พวกเรารู้ใช่ไหมหรือบางทีเราจับมันมันตกใจมันสะบัดหางทิ้งถูกว่าเออถามว่าจัดเป็นการสืบพันธุ์หรือไม่เอาลองคิดดูการที่จิ้งจกค่ะหางหลุดออกไปแล้วมีหางงอกออกมาใหม่ถือว่าเป็นการสืบพันธุ์ไหม ติ๊กตอกติ๊กตอกไม่เป็นถูกต้องใครตอบว่าไม่เป็นเก่งมากค่ะเหตุผลก็เพราะว่าที่มันไม่เป็นเพราะการงอกใหม่ของหางตรงนั้นก็ยังได้จิ้งจกตัวเดิมถามว่ามีจิ้งจกเกิดใหม่มาอีกตัวไหมไม่มีเพราะไอ้หางที่ขาดไปแล้วอันนั้นก็คือเน่านะคะเตรียมตัวเน่าย่อยสลายหายไปเนาะมันไม่ได้เกิดมาเป็นจิ้งจกตัวใหม่เพราะฉะนั้นถือว่าไม่นับเป็นการสืบพันธุ์แต่สำหรับกรณีของพานาเรียอันนี้ถือว่าเป็นการสืบพันธุ์นั่นเองเพราะว่าตัดแล้วได้สองตัวใหม่พี่แอมเคยเห็นมีคลิปนะตัดเป็นสี่ชิ้นอ่ะอ่ะเอาสิอันนี้ตัดสองใช่ไหมพี่เคยเห็นหั่นสี่มันได้พานาเรียออกมาใหม่สี่ตัวเอาสิเป็นไงฆ่าไม่ตายนะจ๊ะ ส่วนตัวดาวทะเลนะคะเวลามันโดนตัดเนี่ยอย่างเช่นเจ้าตัวนี้เนาะโดนตัดแฉกออกมาหนึ่งแฉกหนูก็จะเห็นว่าโอเคแฉกหายไปแต่เจ้าตัวแฉกที่ถูกตัดออกมาค่ะเขาก็สามารถงอกติ่งค่ะเดี๋ยวอีกหน่อยไอ้เจ้าติ่งนี้ก็จะใหญ่ขึ้นเรื่อยๆนะคะขึ้นมาทดแทนแฉกที่หายไปอ่ะก็ได้เป็นดาวทะเลตัวใหม่เป็นไงล่ะไม่ตายเด้อหรือเอาไหนมีตัวอื่นให้ดูอีกไหมเช่นอย่างนี้ค่ะเห็นไหม นี่อันนี้เดาได้เลยค่ะว่าเห็นไอ้ติ่งนี้ไหมคะยาวๆแบบเนี้ยแปลว่าเนี่ยคือน่าจะเป็นแฉกเดิมที่ถูกตัดออกมาจากดาวทะเลตัวใหญ่ถูกปะแล้วมันก็ค่อยมางอกแฉกที่เหลืออีกทีหนึ่งก็จะได้เป็นดาวทะเลตัวที่สองนั่นเองค่ะ นี่คือดาวทะเลเนาะ เราไปต่อกันที่วิธีที่สี่ค่ะเด็กๆวิธีนี้ค่ะก็เป็นการสืบพันธุ์แบบ parthenogenesis ค่ะเด็กๆไม่แน่ใจว่าเคยได้ยินคำว่าวิหารพาเทนอนไหมคะไม่รู้ว่ามีใครที่เป็นคนชอบอ่านนิยายกรีกโรมันรู้จักเทพีนะคะหรือเทพอาทินาไหมคะลูกเทพอาทินาเนี่ยก็ถือว่าเป็นผู้หญิงที่เก่งมากถูกไหมทั้งฉลาดทั้งเก่งในเรื่องของการทำสงครามค่ะแล้วก็เขามีตัววิหารนะคะที่เอาไว้ใช้บูชาเทพอาทินาก็คือวิหารที่ชื่อว่าพาเทนอนนั่นเองซึ่งถามว่าทำไมอยู่ๆเอาชื่อวิหารมาเป็นชื่อการสืบพันธุ์แบบนี้ล่ะเพราะว่าการสืบพันธุ์แบบ parthenogenesis เนี่ยเป็นการสืบพันธุ์ของแมลงบางชนิดค่ะเด็กๆที่มันเนี่ยไม่ต้องไปมีตัวผู้เลยค่ะฉันไม่ต้องการตัวผู้ค่ะตัวเมียบอกว่าฉันสามารถออกไข่ที่ฟักออกมาเป็นตัวได้โดยที่ไม่ต้องได้รับการผสมเลยนะ งงปะล่ะหรืออย่างจริงๆพืชบางชนิดก็สามารถสืบพันธุ์แบบ parthenogenesis ได้เหมือนกันนะลูกอย่างเช่นกล้วยอย่างเงี้ยเด็กๆเคยกินกล้วยใช่ไหมจะเห็นว่ากล้วยบางอันหรือส่วนใหญ่ที่กินเนี่ยเด็กๆจะไม่ค่อยเจอเมล็ดมันเท่าไหร่แต่น้อยครั้งที่เจอเมล็ดมากเลยค่ะกล้วยบางทีอะค่ะเราเรียกผลที่เกิดขึ้นอะว่าเป็นผลลมค่ะคือมันไม่ได้เกิดจากการปฏิสนธิบางทีมันเลยไม่มีเมล็ดข้างในแต่กล้วยบางสายพันธุ์เดี๋ยวนี้เห็นเขาบอกอันนี้พี่แอมก็ไม่ไม่ได้มีความรู้ทางด้านเกษตรนะเห็นเขาบอกว่ามันมีกล้วยที่เมล็ดน้อยอ่ะทำให้เม็ดมันน้อยเหมือนกับองุ่นไร้เมล็ดอย่างเงี้ยก็มีเนาะนั่นแหละแต่ให้รู้ไว้แล้วกันว่าบางทีค่ะกล้วยเนี่ยมันก็สามารถสืบพันธุ์คือมีลูกออกมาได้โดยที่ ไม่ต้องมีการสืบพันธุ์ค่ะ เออ ไม่ต้องมีการสืบพันธุ์ก็สามารถเกิดลูกได้ เราเรียกวิธีนี้ว่า parthenogenesis แต่ตอนนี้เราเรียนเรื่องสัตว์อยู่เนาะ พี่แอมก็เลยเน้นไปที่สัตว์เป็นส่วนใหญ่ ถามว่าตัวไหนทำได้บ้าง เช่นค่ะ เด็กๆรู้จักชื่อไว้หน่อยก็ดี เช่นตั๊กแตนกิ่งไม้ อ่า เพลี้ยเอย ไรน้ำ พวกนี้ค่ะ โน้ตออกมานิดนึงว่า นี่เขียนไว้เลยนะ ลูกที่เกิดค่ะ ลูกที่เกิดเป็นตัวเมียค่ะลูก เป็นตัวเมียทั้งหมดนะลูกที่เกิดเป็นตัวเมียทั้งหมด เอาภาพตั๊กแตนกิ่งไม้ให้ดูก่อน เดี๋ยวกลับมาหน้านี้แป๊บนึงนะ เดี๋ยวกลับมาหน้านี้ เนี่ยค่ะ เอาอันนี้ก่อน ตั๊กแตนกิ่งไม้หน้าตาแบบนี้ค่ะ หน้าตาเหมือนกิ่งไม้เลย เห็นไหมลูก นะ พวกนี้ตั๊กแตนกิ่งไม้เพลี้ยไรน้ำมันสืบพันธุ์แบบ parthenogenesis คือไม่ต้องมีตัวผู้ค่ะ ฉันวางไข่และลูกฉันออกมา แต่เงื่อนไขคือลูกที่เกิดเป็นตัวเมียหมดเลยจ้า อยากได้ตัวผู้อ่ะ ทำไงอ่ะ ตัวผู้จะเกิดในกรณีเดียวค่ะ ต้องสืบพันธุ์แบบอาศัยเพศ ถึงจะเกิดเป็นตัวผู้ได้นะคะ ตรงกันข้ามค่ะ กับตระกูลผึ้งค่ะเด็กๆ ผึ้งเองก็สามารถสืบพันธุ์แบบ parthenogenesis ได้เนาะ พวกผึ้งมดต่อแตนพวกนี้ค่ะ เวลามันวางไข่นะลูก ไข่ที่เกิดขึ้นได้ตัวผู้หมดเลย ถ้าเป็นไข่ที่ไม่ได้รับการผสมเนาะ ยังไม่ได้รับการปฏิสนธิ มันได้ลูกเป็นตัวผู้หมดเลยค่ะ เออ แต่จะได้ผึ้งที่เป็นตัวเมียเมื่อไหร่ เมื่อเป็นการสืบพันธุ์แบบอาศัยเพศเท่านั้นนะคะ ซึ่งถามว่า เอ๊ะ ในสังคมผึ้งเนี่ย ผึ้งที่ทำหน้าที่ทำงาน หาอาหาร ป้องกันรัง คือผึ้งตัวผู้หรือตัวเมีย เดาสิ คำตอบคือผึ้งตัวเมียนั่นเอง ตัวเมียนี่ทำทุกอย่าง เป็นทุกอย่างให้เธอแล้วนะคะ ในรัง ถามว่าตัวผู้เกิดมาทำไม ไหนเดาสิ พี่ให้เด็กๆในห้องสดเดาใช่ไหม เด็กๆจะเดาว่าตัวผู้เกิดมาเพื่อปกป้องรัง เป็นทหาร เพราะแข็งแกร่ง แต่ความเป็นจริงแล้วนะคะ ในสังคมผึ้งเนี่ย ผึ้งตัวผู้เกิดมาเพื่อผสมพันธุ์อย่างเดียวค่ะ นั่นแหละหน้าที่ของเขานะคะ เกิดมาเพื่อผสมพันธุ์อย่างเดียว อ้าว กลับมาที่ชีตของเราก่อน ในบรรทัดของผึ้งมดต่อแตนนะคะ ก็จะทำหน้าที่ คือไม่ได้ทำหน้าที่ ก็จะมีลูกนะคะ ที่เป็นตัวผู้ทั้งหมดค่ะ โน้ตไว้หน่อย ลูกที่เกิดนะคะลูก ลูกที่เกิดเป็นตัวผู้ทั้งหมดค่ะ อ่าแต่แต่ถามว่าเกิดตัวเมียได้ไหมได้นะ อย่าลืมนะทั้งสองอันเลยนะ มันเกิดเพศตรงข้ามได้หมดเลย แต่เงื่อนไขคือคุณต้องสืบพันธุ์แบบอาศัยเพศเท่านั้นนะต้องอาศัยเพศเท่านั้น แต่ถ้าจะมา parthenogenesis แบบอยู่ๆก็ท้องแล้วมีลูกเลยเนี่ย ไม่ได้นะ มันจะได้ลูกแค่บางเพศเท่านั้น ที่บอกว่าอ่ะแล้วทำไมต้อง parthenogenesis เอากลับมาที่เรื่องเล่านิดหนึ่ง ก็คือเทพีอาทีนาเนี่ยนะคะ เธอเป็นสาวพรหมจรรย์ถูกไหมคำว่าสาวพรหมจรรย์เด็กๆเข้าใจไหมลูกก็คือผู้หญิงที่ไม่เคยมีเพศสัมพันธ์มาก่อนคำถามคือเราเรียนเรื่องการสืบพันธุ์แล้วถูกป่ะถ้าไม่มีเพศสัมพันธ์เอ๊ะแล้วจะมีลูกได้ยังไง นั่นแหละเขาก็เลยเอาชื่อวิหารของเทพีอาทีนาค่ะ มาตั้งเป็นชื่อการสืบพันธุ์แบบนี้ที่เรียกว่า parthenogenesis คือการสืบพันธุ์โดยที่บ่ต้องมีเพศผู้เด้อไม่ต้องมีเลยจ้ะฉันมีลูกด้วยตัวฉันเองได้ นะนี่คือวิธีที่สี่นะคะเป็นการสืบพันธุ์แบบไม่อาศัยเพศรูปแบบหนึ่ง ต่อไปค่ะวิธีสุดท้ายค่ะก็คือการสร้างสปอร์นั่นเอง อันนี้พบได้ในไหนคะเด็กๆน่าจะตอบพร้อมกันได้อย่างพร้อมเพรียงค่ะ การสร้างสปอร์พบในเห็ดใช่ไหมลูกอยู่ในราพวกนี้นะคะ สร้างสปอร์อ่าก็อยู่ในเห็ดในราก็ไม่ต้องมีสเปิร์มไม่ต้องมี egg cell นั่นเอง ตรงนี้โน้ตไว้เลยนะจ๊ะ